สวัสดีครับพี่น้องครับ พ่อใหญ่แปลกพาเลาะ เปลี่ยนบรรยากาศคลายฮ้อนอีกแล้วพี่น้องเอ้ย อยู่บ่ได้ อยู่บ่ได้ วันหยุดจั่งใดก็ขออนุญาตหาเลาะจักหน่อยกันครับ ไปไสก่อน โอ้ย เด็กน้อยอยากไปทะเล มันสิไปเบิ่งกุ้งกับไอ้อีปู อีปูแล่นลงฮู ตอนนี้ก็เดินทางไปครับพี่น้องพุ้นละ ไปหยังก่อน ไปชลบุรี เอาระยองฮี เออ ไประยองฮี พร้อมกับทีมงาน บ่หลายคนหรอกครับ ทีมงานเฮาก็เลย คือแบบคือเก่าคือเดิม มีแต่ทีมงาน โอ้ย คือดำแต่ว่า เออ บ่ใส่นั่นเลย ดำหมดเลย ตอนนี้เดินทางครับ เดี๋ยวกำลังเดินทางครับ ทาง เอาไปโคราชก่อน เอาโคราชก่อน แล้วก็ยังสิไปปัก ลงปักขึ้นเทิงเขาพุ้นละ ทำสายนอนหัน เพราะว่าเฮาไปบ่ฟ้าวครับ เฮาค่อยไปค่อยมา แต่บ่ให้เขาแซงได้ เพราะว่าวันหยุดหลายมื้อเด้ แม่นบ่ เออ วันหยุดหลายมื้อนะครับ ครูเพิ่นก็สิได้ไปนำ เด็กน้อยเรียนก็ใกล้เปิดเทอมแล้ว บรรยากาศนี่ส้มๆ ครึมๆ ปะ ฮะ คือส้มสิครึม
ฝนตก
เออ มันฝนสิตก ทีมงานหิวหัวไป ทีมงานส่วนมากบ่ค่อยหิวดอก มีแต่กินปลาจับปลาแซ่บ ไปพี่น้อง เฮาก็สิถ่ายบรรยากาศ เฮาต้องถ่ายบรรยากาศไปเรื่อยเด้อ คอยถ่ายหม่องละช็อตละช็อตไป ถ่ายละโดนบ่ได้ เดี๋ยวไปพ้อกันครับ ไปเรื่อย ถ่ายไปเรื่อย มาฮอดหม่องแล้วพี่น้องบัดนี้
โอ้ย ตาย ตาย
มาฮอดหม่องป่า คือมันฮอดหม่องทะเลนี่
ของป่า
โอ้ย ว่ามันทะเล ได้เสียป่าหน่อไม้
ป่าหน่อไม้แล้ว
สวัสดีพี่เป้ยยัง สวัสดีค่ะก่อน
เดี๋ยวกินข้าวกินน้ำแล้วก็จะเดินทางต่อไป หาเล่นน้ำต่อ
อยู่อันในว่าน้องเอ๋อน่ะ จักมอง
แอร์บ่เย็นรถป่ะนี่ ขี่คันหนึ่งลงคันหนึ่ง มันไปเที่ยวก็สิบ่อัน โอ้ย ได้แอร์ พาทีมงานเที่ยวต่อครับบัดนี้ แอร์บ่เย็นก็ต้องแวะเติม มันรั่ว ถึงเวลามันต้องกินข้าวก่อน มันขี้เกียจถือไป
ไหนน้อง ไหนน้องมั่ง ไหนชี้ดิ ใครเป็นน้องมั่ง
โอ้ย ไกลโพดพี่น้องเอ้ย ซั่วสิฮอด มาจอดอยู่ในป่าพุ่นมึงไง โอ้ย
ไหนนี่น้องนาโน
มากินข้าวป่าได้ปะเนี่ย เฮาเข้าไปมา
น้องบี ไหนน้องเป้ย ไหนน้องเป้ย ว้า
ทีมงานนี่อาจจะหิวข้าวหนัก อีอ้วน
น้องบี
แกะน้ำจิ้มเลยลูก
ไหนน้องบี ว้า ที่จะเป็นน้อง
ยังเหมือนบรรยากาศหิวข้าว
ป้าขอข้าว
ครอบครัวแล้วนี่ ทริปนี้มันทริปแบบทรหด ฮะ
อันนั้นก็ยังนี่ต่อด้วยเนาะ เป็นอะไรลูก
เอา จัดแจงแต่งออกมา ทีมงานหิวข้าวแล้ว
ดีนิสัยไม่ดี
รถจอดอยู่นี่ ทหารเฝ้าให้ดิ พูดหม่องรอรถอะ
พ่อพาไปเที่ยวไปกิน เดี๋ยวกินข้าวก่อน
หาดแสมสารคือบ่เอาว่าแสมสาร
บอกน้องกินเร็ว
กิน กินข้าวเร็ว
เดี๋ยวพี่ไปนะ
ผมไม่ได้ตำบักหุ่งเนาะ ยามมันบูด
แม่กินข้าวกับหนู
บอกน้องรีบกิน
อยู่ใกล้หม่องอยู่ไปสั่งตำ
บอกน้องๆก่อน
เอากินบ่เนี่ย
บอกน้องๆก่อน
โอ้ย เบิ่งบ่ได้เลยพี่น้อง เครื่องบิน เออ อ้าว รถขึ้นมาจอดเองสิ อันนี้ราชนาวีเรือ มาฮอดช่องสแมน ช่องแสมสาร นี่ครับ อันนี้คือรถทหาร ปลดระวางซื้อไป อันนี้เรือ กองทัพเรือครับ ไม่เที่ยวดอกพี่น้อง คนหลายตัวได้ไปคำ หาดอื่นต่อครับ อยู่ในค่ายทหารมันเลยยาก 5 โมงเขาก็ขึ้นแล้วเด้เนี่ย เขาว่าให้อยู่เด้ ไปครับ เบิ่งอาหารทะเลด้วย พอได้กินจักหน่อยแล้วปลาหมึกเนี่ย กองเรือรถบรรทุก เรือบรรทุกเฮลิคอปเตอร์ครับ หาดนางรำบัดนี้มื้อนี้ เอาฮอดหม่องแล้วพี่น้องเอ้ย บัดนี้ เบิ่งบรรยากาศคนเล่นมันฮ้อนเด้ นั่นน่ะ เมื่อกี้นี่มันจ่อมันก็เลยคนส่งหลายเนาะ แต่ก็บรรยากาศ มันบ่มีหม่องไปหม่องเรียมันฮ้อนมันก็ต้องอาบน้ำเนาะ เดี๋ยวไปเซาเปนอนกัน ทีมงาน เด็กๆ นั่งได้ก่อน โอ้ย บ่ได้ละ มันยังหลายอยู่ มันยังฮ้อน มีต้นหาดสนอยู่แค่นี้ ฮ้อน บรรยากาศดีบักคักเลย ไปใกล้หลาย เตรียมพกเสื้อผ้าตัว
ป้ามาแล้ว
ซื้อเนี่ย
โอ้ ป้า ป้า